คุณกำลังเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ชนิดที่ 2 การค้นหาการรักษาเป็นเวลา 5-10 ปียังไม่ได้รับการรักษา ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือดมักจะมากกว่า 10 มอล ใช้ยาและฉีดอินซูลินอยู่เสมอ HEVISURE GOLD เป็นสูตรที่ปรับปรุงแล้ว จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดของคุณหลังจากใช้ไป 4 รักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่มีประสิทธิภาพมากกว่า 80 ไม่มีอาการชาแขนขา ไม่ปัสสาวะในตอนกลางคืน ไม่กระหายน้ำอีกต่อไป รับประทานอาหารอร่อย ไม่ต้องงดอาหาร หอมอร่อย ดื่มง่าย ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องพึ่งฉีดอินซูลิน ช่วยให้น้ำตาลในเลือดคงที่ตลอดชีวิต HEVISURE GOLD ได้รับการรับรองสำหรับมาตรฐานสากล FDA และ HALAL GMP
หลังจากการใช้ HEVISURE GOLD ตัวนี้เป็นเวลาประมาณ 4 สัปดาห์นะครับ ร่างกายของเราเนี่ยจึงได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ไม่อ่อนเพลียและขาดสารอาหารอีกต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยนี่จะลดลงจนถึงขั้นที่ปลอดภัย จึงหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะแทรกซ้อนเป็นอันตรายอย่างเช่น ตาบอด ตัดแขนขา ตับวาย ไตวาย ไม่พึ่งยาตะเวนตก ไม่ต้องพึ่งการฉีดอินซูลิน เพื่อทำให้ระดับในน้ำตาลเนี่ยคงที่อีกต่อไป นี่คือผลิตภัณฑ์เจแรกในประเทศไทย โปรตีนจากพืช 100% จากเมล็ดพืชที่หายากได้อุดมไปด้วยสารอาหาร 11 ชนิดที่นำเข้าจากประเทศอเมริกานะครับ อย่างเช่น ชาชาอินซีเมทีแอมรอน และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า HEVISURE GOLD ตัวนี้นะครับ เป็นวิธีรักษาที่ล้ำหน้า และช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 7 มิลลิมอลนะครับ ในเวลาเพียงแค่ 4 สัปดาห์ทดแทนมื้ออาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายนะครับ ผมรับประกันว่านะครับ HEVISURE GOLD ตัวนี้นะครับให้ผลเร็วแตกต่างกับผลิตภัณฑ์เบาหวานอื่นๆทั้งหมด และผมเนี่ยก็มั่นใจนำเสนอสูตรนมเบาหวานผู้บุกเบิก ที่ใช้สารออกฤทธิ์อินซูเมตนะครับด้วยเทคโนโลยีนาโนโมเลกุล HEVISURE GOLD นะครับจะช่วยลดอาการปัสสาวะบ่อยในช่วงกลางคืน หลับยาก ชามือเท้า ตาพร่ามัว กระหายน้ำได้อย่างรวดเร็วดัชนีในน้ำนะครับในเลือดเนี่ยจะกลับมาอยู่ที่ประมาณ 6-7 มิลลิโมลหลังจากผ่านไปแค่ 4 สัปดาห์นะครับ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ดัชนีไขมันในเลือดเนี่ยร่างกายเนี่ยดีขึ้น HEVISURE GOLD ตัวนี้นะครับเป็นนมธัญพืชชนิดหนึ่งที่พิเศษมีโปรตีน 100% รายการแรกในประเทศไทย โดยสกัดจากธัญพืช 11 ชนิดที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา นี่คือแห่งแรกแห่งสารอาหารที่ดีที่สุด และอุดมไปด้วยโอเมก้า 3 6 และวิตามินแร่ธาตุบวกกับการกลั่นที่เข้มงวดและมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนดูดซึมได้ง่าย แหล่งโปรตีนจากสัตว์ไม่ทำให้เหลอ อาหารไม่ย่อย เหมาะสมสำหรับที่ผู้แพ้เลคโต ทานอาหารเจนะครับ